ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะล่าสุดค่ะทุกคน รองพื้นได้หญิงออนหมด และลืมซื้อ เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเกลามาก จริงๆ คือจะต้องซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าแบบเอ้ยออนอย่าลืมซื้อนะออนอย่าลืมซื้อแล้วล่าสุดคือไม่ได้ว่าลืมซื้อรองพื้นอย่างเดียวนะ ที่เช็ดดงที่เช็ดลืมหมดเลยแล้วมาหมดแบบใกล้ๆกันคือ แล้วกลับบ้านก็ดึกไงเข้าใจปะปิดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เช้านี้ค่ะ เราก็วิ่งตรงไปเลยค่ะวสันต์ไปวสันต์แล้วนี่คือเตะตามากค่ะทุกคนนี่รองพื้นเจ้านางทุกคนมันเตะตาตรงไหนรู้ไหมในความแพ็กเกจที่แบบเบอร์2ค่ะเบอร์3ค่ะเบอร์1เบอร์ C21 ค่ะทุกคนแค่แพ็กเกจก็รู้สึกว่า หาง่ายเนี่ยแหละที่ต้องการเอาใหญ่ๆมาเลยไม่ต้องไปพลิกดูส่องดูว่า เบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3บอกแม่งเลยเบอร์2คือสีอะไรเบอร์3คือสีอะไรเบอร์1คือสีอะไรคือเบอร์1คือผิวขาวอมชมพูเบอร์2สำหรับผิว2สีค่ะทุกคนเบอร์3เหมาะกับสาวผิวเข้ม และ C21 นะคะเหมาะกับสาวผิวขาวเหลืองราคาเนี่ย59 บาทค่ะทุกคนในความเร่งรีบแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคือถามว่าไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วแบบเฮ้ยไปหยิบมาเลยไม่เราไปดูรีวิวมาคือแบบมีหลายคนที่แบบว่าก็ทำรีวิวเกี่ยวกับแบบรองพื้นเจ้านางใช่ไหมเขาบอกว่าเรียบเนียนเกลี่ยง่ายอยู่ตลอดวันซึ่งคือใครที่แบบว่าตามชีวิตออนนั้นก็จะรู้อยู่ว่าแบบว่ากว่าออนจะทำงานเสร็จบางวันก็คือเกือบเที่ยงคืนนะคะแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้าเที่ยงคืนก็คือต้องยังอยู่เพราะฉะนั้นรองพื้นที่มาอยู่บนหน้าออนเนี่ยต้องอยู่กับออนตลอดทั้งวันมางั้นวันนี้เรามาลองดูแล้วกันว่าน้องเนี่ยจะอยู่จริงหรือว่าอยู่หลอกโดยปกติแล้วเนี่ยออนเคยใช้ของเขาอยู่แล้วเจ้านางที่เป็นแป้งฝุ่นเดี๋ยววันนี้จะมาใช้แบบครบเซตเลยนี่มีแป้งฝุ่นมีแป้งพับด้วยนะคะวันนี้จะมาผสมแล้วกันเนาะออนจะใช้ผิวขาวอมชมพูกับผิวขาวเหลืองผสมกันอันนี้คือมันดีมากเลยนะคืออย่างแบบเวลาออนไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนลืมเอารองพื้นมามันบอกว่ามึงไอพวกครีมซองๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช้ดีมากเราก็อ่ะลองซะหน่อยอันดับแรกเดี๋ยวขอแบบว่าสวอตสีแต่ละสีให้ดูก่อนดีไหมรีวิวกันให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะคะสีแรกจะเป็นสีขาวอมชมพูนี่ขาวอมชมพูจ้ะแม่สีที่2คือขาวเหลืองสีที่3คือผิว2สีที่4คือผิวเข้มค่ะ เห็นสีไหมเอ่ยเห็นไหมตามเรียงตามนี้เลยนะคะออนจะผสมผิวขาวอมชมพูกับผิวขาวเหลืองแล้วกันนะคะทุกคนผิวขาวอมชมพู แล้วก็ผิวขาวเหลืองผสมกัน ไม่รู้เป็นไร ชอบใช้ผสมกันเป็นไรก่อน แล้วก็พวกผิวเข้มกับผิวสองสีอย่างเงี้ย สามารถเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำแบบว่า shading อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอ่ะ เราก็ผสมน้องเลยค่ะ ผสมผสมผสมน้องนี่ ออนใช้ผสมแบบนี้นะคะ ผิวออนมันไม่ใช่ขาวอมชมพูอะผิวออนออกแบบขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากแบบให้หน้าดู bright ขึ้นก็ผสมสองสีอุ้ยสีดีมาก เนื้อเกลี่ยคือนุ่มมากค่ะอะเดี๋ยวมาดูซิว่าน้องจะปกปิดได้ดีไหมเฮ้ยมันเนียนมากเลยอะเดี๋ยวให้ดูแบบข้างหนึ่งก่อนแล้วกันนะอุ้ยแต่ของเขาเกลี่ยง่ายนะออนใช้เป็นพับนะคะ เป็นไงไม่ธรรมดาอยู่นะ เนียนอยู่นะ เนียนมากแล้วสีไม่ลอยไม่ ดีอะคือแบบขาวขึ้นมาแบบเฉดหนึ่งเบาๆแล้วดูธรรมชาติมากอะ นี่คนละข้าง โอเคปะ ดีนะ คืออันนี้เป็นรองพื้นที่แบบเผยผิวนิดนึงไม่ดูหนาเกินไปแต่ดูเรียบเนียน แล้วออนรู้สึกนะว่าเนื้อครีมเขาอะดูดิไม่แห้งเกินแล้วรู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้นด้วย แล้วอันนี้เขาบอกว่ามีกันแดดผสมกันแดดมาให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างในความเรียบเนียนเนียนอยู่นะทุกคนเห็นว่าหน้าแบบกำลังพอดีไม่มืดเกินไม่สว่างเกินนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลงแป้ง เดี๋ยวออนจะมาลองแบบว่าฝั่งนึงเนี่ยเป็นแบบแป้งพับเนาะแล้วฝั่งนึงเนี่ยลองเป็นแป้งฝุ่นแล้วกันเนาะโอเคไหมนี่นะคะออนขอใช้เป็นแบบว่าแปรงแล้วกันเนาะทุกคนค่ะ มาจ้ะ ฝั่งนี้ก่อน มันคือความแบบ เรียบเนียนกริบเบลอรูขุมขนไปเลยค่ะหนึ่งฝั่งนี่ขนาดใช้แค่แปรงนะดูดิ แล้วก็อีกข้างหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ความแบบสบายๆเบาๆเผยผิวไม่ได้แบบต้องการการปกปิดอย่างหนักหน่วงนะคะก็นี่เลยแป้งฝุ่นนะคะปัดไปเลยค่ะ นี่ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน ข้างนี้คือแบบเนียนข้างนี้คือยังมีความแบบ เป็นธรรมชาติแบบยังเผยผิวเราอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะเห็นไหมโอ้ข้างนี้เนียนมากแม่ โอ้ my god นี่เป็นไงใช้ด้วยกันคือแบบเนียนกรุบเนียนกริบมากค่ะดีนะดีอยู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการแต่งหน้าเดี๋ยวมาดูแบบ finish look เลยดีไหมคะทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานกันเลยพร้อมไหมคะเดี๋ยวออนไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนค่ะไปชุดนี้คือร้อนตับแตกแน่ๆไปเจอกันที่ถ่ายงานเลยแล้วกันนะโอเคปะ เย้มาถึงที่ถ่ายแล้วค่ะทุกคน หน้าไบรท์มากโบกมือหน่อยค่ะ <laughs> ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดก่อนถึงคิวแบบ เดี๋ยวนะอุ้ยใครเห็นก่อน
นี่มาทำอะไรกันครับ งาน
ทำงาน เย้เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะหน้าก็ยังแบบฉ่ำชุ่มอยู่เหมือนเดิมไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกตอนนี้เราก็ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินห้างต่อนิดหน่อยนะคะพอดีว่าเป็นวันเกิดเพื่อนเนาะว่าจะไปซื้อเค้กให้เพื่อนสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปห้างไหนตอนนี้ถึงแล้วนะคะห้างขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อแบบว่านอกจากจะทำงานแล้วก็ยังจะต้องพกเสื้อมาถ่ายรีวิวอีกแม่ขอแบบเดินเดินแวะๆถ่ายรีวิวหน่อยชีวิตนางแบบก็อย่างนี้แหละนะคะทุกคนค่ะเสร็จสิ้นภารกิจซื้อของค่ะทุกคนซื้อของมาเยอะมากแล้วก็แบบไม่กล้านั่งกินในร้านก็คือต้องซื้อมากินบนรถอ๋อเมื่อยมากอยากให้ดูมากเลยว่าข้างหลังอะซื้อมาเยอะมากแบบถือแบบพลุงพลังอะซื้อของเป็นแบบ10 อย่างอะทุกคนแต่ว่าหน้าตอนนี้เราก็ยังแบบขาวสว่างสดใสอยู่นะคะทุกคนกลับบ้านค่ะวันนี้เหนื่อยแฮกมากคือเปลี่ยนชุดมาแล้วประมาณ500 ชุดวันหนึ่งโอเคขออนุญาตไปขับรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน happy birthday เพื่อนกัน บ๊ายบายเย้ทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะล่าสุดคือเป่าเค้กกันแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเป่าเค้กเสร็จแล้วแล้วคือเค้กอร่อยมากหน้าคือตอนนี้ยัง bright อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะไม่มีหม่นไม่มีหมองใดๆทั้งสิ้นของเขาคือเลิศอยู่นะคะทุกคนค่ะจนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาฮัลโหล เที่ยงคืนนะทุกคนเที่ยงวันยันเที่ยงคืนหน้าก็คือแบบชุ่มยังชุ่มยังฉ่ำยังแบบว่าไม่มีการแบบไม่มีความเยิ้มหรืออะไรเลยนะคะทุกคนค่ะโอเคก็วันนี้ก็ถือว่าน้องเจ้านางนั้นผ่านค่ะทุกคนเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกันเนาะคิดว่าเจ้านางเนี่ยน่าจะต้องมีเป็นขวดหรอปะหรือว่าเขามีแล้วหรือยังไงอะไรยังไงใครอยากลองใช้นะคะก็ไปหาซื้อได้นี่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะช็อปเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปเลยลองไปหาดูเจ้านางนะจ๊ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็บอกนะคะเรื่อง beauty เนี่ยขอให้บอกเพราะว่า love มากรักมากเป็นผู้หญิงไก่งามเพราะขนคนงามเพราะเจ้านางค่ะก็สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนค่ะไม่รู้ว่าทุกคนดูเวลาไหนแต่ตอนนี้ออนเที่ยงคืนแล้วค่ะเพิ่งจะแบบกินเค้กเป่าเค้กเสร็จคือ อิ่มมากไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย